ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอ้ วันนี้นะคะ ช้างม้าวัวควาย สุนัขกระต่ายนะคะ ม้านะคะก็จะมาไดโนเสาร์นะคะ จะมาทดสอบขึ้นนะคะ ที่สูงกัน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า คิงคอง ม้า พวกตัวนี้ว่าเป็นไรอะ มาดูทีละตัวดีกว่า ม้า โอ้ ม้าขึ้นไม่รอด นี่เห็นไหมที่สูง โอ้ ม้าไปไม่รอดนะคะ ดูคิงคอง โอ้ คิงคองก็ไม่รอดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ คิงคอง ฮ่อฮ่อฮ่อโอ้ฮ่อฮ่อฮ่อไปนอนรอพวกเลย ม้าลาย กับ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  นี่ ช้าง ขึ้นไหวไหม โอ้โห กับกรับกับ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 กับ วู้ฮู้ ไดโนเสาร์ กินพืช โอ้เหมือนจะขึ้นได้นะคะ นี่ดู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  เราคาดด้วยเราคาดด้วย โอ้ ขึ้นเก่งมาก โอ้ วัว วัวนม ไป โอ้ช่วยข้าด้วย โอ้ นอนข้างม้าลาย กระต่าย กระต่ายขึ้นได้ไหม นี่รอข้าด้วยรอข้าด้วย สุนัขตำรวจ อ๋อตัวนั้นเดินหนีไปแล้ว วัว โอเค หากชอบคลิปนี้ของเรากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ